อยู่ไหนครับ วันนี้อยู่ไหน สวนนงนุชน้องปี๊ดมาเที่ยวไหนครับ
สวนนงนุชพัฒนา
โอเค
ดูคันนี้ดิ
สวยไหม
คันนี้
โอ้โหรถอะไรเนี่ยปื๊ดเฮ้ย อาสามห้าด้วยเหรอ ปื๊ดรู้จักนี่ไงครับสไปเดอร์ไดโนเสาร์เออนี่โอเค <laughs> ไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยสนุกไหมกลัวเปล่าเนี่ยถามจริงไม่กลัว <laughs> ขึ้นมาบนรถกันแล้วเหรอเนี่ยเป็นไงครับ <laughs> หมุนคออีกแล้วเหรอเขาเรียกว่า
แกงอะไรอ่ะ
แก๊งขอบส้มสามเณรภาคฤดูร้อนวิ่งกันแล้วว้ายนี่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  <laughs> ไปแมบเลยปึ๊ด
แล้ว
เห็นยัง
เอ็นแล้ว
เอามาทอดกินไหม
โอ
อีทาเลีย เฮ้ยระวังเขี้ยวเขาหักเอ้ยอย่าไปจับอย่าไปท้าเขี้ยวเดี๋ยวเขี้ยวหักนะครับ โอ้ โอ้โหตัวอะไรเนี่ยไก่โลโซโซลัสเหรอโอ้โห
ก็ไม่แล้ว
ขับส้มมาอีกแล้วเหรอ โอเค นี่เปิดตัวด้วยรถโอ้โห ไหนไหนไหนตึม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  ตึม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 ดูเขาเดินดูเขาเดินโอ้โห
ดูดิยังมีต้นไม้
เอ
ระบายน้ำยังเขายีดูดิสวยขนาดไหนอะ
อ ปื๊ดอยู่ไหนเนี่ย ไหน
ดูยังมีต้นไม้ไหน
อยู่ไหนครับวันนี้อยู่ไหนสวนนงนุชน้องปี๊ดมาเที่ยวไหนครับ
สวนนงนุชพัฒนา
โอเคตามดูตามชมกันเลยครับเพื่
แม่ดูดิพ่อดูดิสวยขนาดไหนยังมีต้นไม้อยู่
อนๆ เออใช่ใช่ใช่
ให้พ่อระบายน้ำอ่ะ
อ่ะไปเลยไปเลยแม่นำไปเลยแท้แดม มาเปิดปีทีวีบุกสวนนงนุช ฮะ
แม่นี่กันรถอะไร
นี่ครับโอ้โหรถไฟฟ้า อ่าไปเลยไปเลย เออ เออเด้อ
พ่อครับพ่อพ่อคือรถอะไร
ครับ โอ้ยอย่างนี้เหรอมันน่าจะเป็นรถวิบาก
พ่อพิษบูพิษบูขี่
เนี่ยเดี๋ยวพ่อต้องหาเครื่องแบบนี้ วี แปด โอ้โหเท่มากเลย โอ้โห นี่อะไร Monster เหรอ ซื้อ Monster มาเลยเหรอ โอ้โห
ไอ้คันในภาพอยู่ดิ
ครับไอ้นี่น่าจะเป็นพวก snow ขี่บนหิมะใช่ไหม โอ้โหเท่เลยอ่ะ โอ้โห
นี่เป็นรถอะไร
โอ้โหออฟโรดเหรอครับ
นี่เป็นรถอะไร
ใช่เลอมังเหรอโอ้โห
นี่คือรถอะไร
โอ้โหรถอะไรเหรอพ่อตอบไม่ถูกเลยเนี่ย เออ
จะไปฝั่งนู้นแล้ว
อืม ได้ได้ได้ค่อยๆไปค่อยๆไปเพื่อน
ปี๊ดปี๊ดมานี่
โอ้โหนี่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 เลอมังเลยใช่ไหมเพื่อน
คันนั้นดิโคตรสวย
ๆเท่ไหม
ดูคันนี้ดิ
สวยไหม
คันนี้
โอ้โหรถอะไรเนี่ยปื๊ด
ไม่รู้เหมือนกัน
เคที เอ็ม โอ้โห
คือรถอะไร
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้โห เท่เลยเท่เลย
นี่คือรถอะไรสีทองด้วยนะ
โอ้ใช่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 
อ๋อนี่คือรถอะไร
น่าจะเป็นพวกอะไร buggy อ่ะ
รถอะไร
buggy buggy ใช่ไหม
นี่รถอะไร
บัก buggy buggy มันมีหลายแบบมั้ง
อุ้ยพ่อดูคันนี้
อ่า
อุ้ยพ่อสีทอง
โอ้โห เนี่ยแต่พ่อรู้อันนี้อันนี้โลตัส
นี่คือรถอะไรพ่อ
อันนี้พ่อไม่รู้ แต่ทะเบียนมหาศาลเลยเห็นเห็นทะเบียนป่ะ
นี่คือรถอะไร รถตำรวจ
เออแต่อันเนี้ยน่าจะโลตัส เออโลตัส
นี่คือรถทอง
โอ้ยมีรถสีทองด้วยเพื่อนๆโอ้โห
รถเหลือง
นี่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  ไหนไหนอ่ะไปทางไหนอีก ไปทางไหนโอ
พ่อดูคันนี้พ่อพ่อ
้ อ่ากลับกลับกลับไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
หนูเห็นละ พ่อไอ้คันที่เขาขับในภาพอะไอ้คันนี้ไง
ใช่ใช่ใช่โอ้โห โคตรเท่เลยพี่เห็นไหม
มัสแตงมัสแตง
อ่า วันนี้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 เราจะพามาดูแต่รถอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้คือรถรถที่ ที่ขับข้างบน
โอ้โหเท่มากเลยอ่ะ นี่ก็เลอมังโห
เฮ้ยพ่อเห็นคันนี้ไหมเห็นคันนี้ไหมแล้วที่นั่งข้างบ้นนั่นน่ะคันนั้นน่ะขับได้
โอ ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่ซ้ายมือนี่พวกนี้พวกนี้มหาศาลเลยเนี่ย เนี่ยหาแทบไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหแต่ละคัน
รถ
นะเพื่อนๆนี่ฟอร์ด
ก็คันเดียวกับ
นี่
มัสแตง
ฟอร์ดมัสแตง โอ
อุ้ย จีที
้
อาร์ คันเดียว
หุ้ย อาร์ สามห้าด้วยเหรอ ปืนรู้จัก อาร์ สามห้า ป่ะ โคตรเทพเลยอ่ะ โอ้ระวังลมระวังลม ครับโอ้โห ฮัมวี่ฮัมวี่ ไหนปี๊ดยืนดิปี๊ดยืนดิ
อุ้ยพ่อคันนี้โคตรสูงอ่ะ
ไหนปี๊ดเข้าไปยืนใกล้ๆดิ นี่นี่ปี๊ดไปยืนเทียบ อีซูซุแต่งออฟโรดมหาศาล
คันนู้นใหญ่
โอ้โหอีซูซุออฟโรด
พ่อ พ่อลองหันไปข้างหลังดิพ่อ
โอ้เท่มากเลยตอบไม่ถูกแล้ว
พ่อดูคันนู้น
นู่นปี๊ดนู่นยักษ์ใหญ่กว่าสีเหลืองสีเหลือง โอ้โห
มามานี่มานี่เดี๋ยวหนูจะพาไปดูรถ
ไหน อันนี้เหรออันนี้ฮัมวี่ฮัมวี่
พ่อหนูจะพาไปดูรถลับ
โอ้โหคันยักษ์ใหญ่เลยอ่ะ
รถอะไร
อันนี้รถทหาร โอ้นี่แค่เดินผ่านรถ
ไม่ไม่รถรถที่มันอยู่ข้างๆทหารนะหันไปดูดิ
ไหนไหนไหน ก็น่าจะเป็นพวกหิมะอันนั้นลุยหิมะ โอ้โหแค่นี้ก็กรี๊ดแล้วเนี่ยใช่ไหมปื๊ด
คันเนี้ยพ่อ
ไหน
คันเนี้ย
โอ้โห ไอ้นี่น่าจะเป็นพวกอะไรอะรถทหารที่ลุยทะเลทรายอะเนาะ
รถอะไร
ฮะอันนี้ก็รถทหารเหมือนกันอ่า
นี่คือรถอะไรอ่ะ
อ่าเป็นไงนะ นี่เพื่อนๆนี่ตอนนี้แค่ลงรถนะ
นี่คือรถอะไรพ่อ
ไหนไหน
เนี่ย
อ๋อรถลุยน้ำแข็งอ่า โอเคตามดูตามชมกันต่อไป ยนี่นี่ไงครับสไปเดอร์ไดโนเสาร์เออนี่สไปเดอร์ไดโนเสาร์เออระวังล้มนะ ไงปี๊ดเคยเห็นป่ะสไปเดอร์ไดโนเสาร์ โอเค อ่ะตอนนี้เรามารออาหารนี้เราจะไปทำอะไรครับ เฮ้ยได้ยินเสียงไหม อ่าเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารช้างกันโอเคไหมครับ พี่ปื๊ดกล้าปะเนี่ย ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้
อ่าเดี๋ยวดูน้องปี๊ดละกันนะ อ่าน้องปี๊ดกล้าเปล่า
กล้า
อ่า เดี๋ยวนะรอรอสัญญาณพี่เขาด้วยนะ อ่า รอสัญญาณพี่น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 ี่มาเลยมาเลยอ่ะยื่นดิยื่นยื่นให้มันดิ โอเค โอ้อ้าวปี๊ดให้ต่อปี๊ดเดินมา มาเลยนี่นี่นี่ตรงนี้พี่ช้างตัวนี้เขาตั้งท้องอยู่ด้วยนะเนี่ย
ให้ให้ตัวนี้กิน
อ่า เอาไปเลยให้เยอะๆเลย อ่า อ่าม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 า อ่ามาเลยมาเลยถ่ายกล้องนี้ก็ได้อ่าตั้งไว้เฉยๆก็ได้อ่า
ถ่ายวิดีโอนะ
อ่าวิดีโอไว้
เอาคุยคุยบ้างก่อน
ไหนไหน อ่า
โทรศัพท์ไม่ถ่ายไหมครับ
อันนี้ถ่ายรูปผ่าน
ครับ
เออให้พี่ดิ
แล้วแล้วมันจะยังไงอ่ะ
หันหลังเข่าครับหันหลังเข่าครับ พ่อพ่อพ่อต้องกลางครับต้องกลางครับ
กลางครับกลางครับ
ถอยหลังเลยครับ มามองกล้องครับ แม่แม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไว้เขา
เอาเอาเม็ดออกไหม
เอาไหม
อ่ามองกล้องครับ
นิ่งไว้นิ่งๆไว้
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ยืนยืน อ่ะยืน
เอมองกล้องครับ โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับเออ โอ้ ฮาดีอ่าให้อาหารพี่เขาต่อเลย ไงปี๊ด แหม ไหวไหม อ่า ไปเลยตัวนี้เขาตั้งเขาตั้งท้องอยู่ อ๋อ อ่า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 ให้ให้ทีละเม็ดเดี๋ยวให้ทีละเม็ดอ่าให้อีกเม็ดหนึ่ง เออโอเค <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างมือได้ไม่ต้องกลัว อ่าปืนให้ดิอ่ายื่นไปเลย เออ อ่ะ อ่ะให้อีกให้อีก เอออ่ะไปเดี๋ยวเราจะได้เคลื่อนที่ต่อ
มันมีรอบนึงอ่ะช้างมันสะบัดงวงมาแล้วน้ำลายมาโดนหนู
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเรามาเรามาเที่ยวเรามาเล่นเรามาให้อาหารพี่ช้างอ่ะดูน้องอ่ะอ่ะปี๊ดยื่นให้พี่เขา ยื่นไว้โอเค อ่าแหละอุ้ยขอโทษครับ อ่าแหละน่าแหละเออ อ่ะปี๊ดให้เขาอีก เออ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่ะไปให้ตัวอื่นอีกมามามา มาเลยมีตัวไหนได้อีก นี่นี่ตัวนี้ก็ได้นี่นี่นี่ให้ให้พี่เขาเลย เปิดเลย เออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆอ่ะปื๊ดไปให้ดิ อ่ะปี๊ดดีๆปี๊ดหยิบดิปี๊ดหยิบให้เขาหน่อย เออ อ่ะปี๊ดเอาอีกเอาอีกให้พี่เขาปี๊ดมา เอออ่ะตัวอื่นด้วยตัวอื่นให้ตัวอื่นด้วยมามางี้นี่ตัวนี้ปี๊ดตัวนี้ปี๊ดตัวนี้ ปี๊ดตัวนี้ด้วยนี่นี่ อ่ามาปี๊ดให้พี่ตัวนี้ด้วยโอ้โหนี่ปี๊ดปี๊ดคนเดียวเลยนะเนี่ยพี่ปื๊ดไม่เอาเลยเหรอ โอ้โห
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายให้ตัวไหนกินลูก
อ้าว อ่าอ่าให้ตัวนี้ก็ได้ โอเค เป็นไงครับให้อาหารช้างรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ช้างคนนี้ไม่
สนุกไหม กลัวเปล่าเนี่ยถามจริงไม่กลัว อ่าไปพี่ปื๊ดไป อ่าไปต่อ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 
นั่งนั่งรอรถนั่งรอรถ
อ่า ระหว่างรอรถนะขอนอนพักก่อนใช่ไหมครับลูกปี๊ด
ใช
เอ่อง่วงนอนยัง
รอรถอยู่รอรถอยู่
เออ อ่า
ครับครับรถมาแล้วพี่ปื๊ดบอกรถมาแล้ว
โอเค <laughs> ขึ้นมาบนรถกันแล้วเหรอเนี่ย เป็นไงครับ <laughs> หมุนคออีกแล้วเหรอ เออนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวชมข้างในนะ สวนนงนุชเป็นอย่างไรน้องปีพาเที่ยวใช่ไหมครับเย้ ตะกี้เจอเจอพี่ช้างมาใช่ปะ
ใช่
จับพี่ช้างเป็นไงบ้างให้อาหารพี่ช้างใช่ไหม
แต่หนูไม่ได้จับ
แล้วทำไมหนูไม่ให้อาหารพี่ช้างหนูกลัวเหรอ ฮะ
กลัว
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ่ะตามดูตามชมกันต่อไป เป็นไงปี๊ดเห็นช้างยักษ์ใหญ่ยังโอ้ดูงาดิโอ้โห
จะไปไหนอ่ะ
เข้าไปดูข้างในงานในสวนนงนุชเออมันจะมีอะไรให้ดูบ้างเอ่ย อ่า
จอ
ไปแล้ว โอ้เจ็ดร้อยห้าไร่เลยเหรอ โอเคโอเคโอเค ปึ๊ด เขาบอกมีให้อาหารปลาช่อนอเมซอนด้วยเหรอ
ปลาช่อนยักษ์ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงปลาช่อนอเมซอนก็คือปลาช่อนยักษ์ใหญ่ไง
เขาบอกว่าปลาช่อนยักษ์
เออไหนไปดูดิไปดูดิปี๊ดเคยเห็นไหม
จีบเองเหรอ
เออมาดูดิตอนนี้เรากำลังมาดู ไหนเขาทำยังไงเขาทำยังไงขอดูหน่อยขอดูหน่อย ไหนพี่เขาให้อาหารยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นู่นนู่นนู่นปี๊ดปี๊ด เห็นไหมเห็นไหม
หนูอยากตกปลาพ่อ
นั่นไงนั่นไงนั่นเขาตกปลาอยู่ดูระวังรองเท้า รองเท้าหล่นนะ
หนูไม่ได้ตกปลาเลยอ่ะ
ไหนอ่ะช่อนยักษ์ใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
หนูอยากตกปลาที่นี่อ่ะ
แสดงว่าช่อนยักษ์ใหญ่มันยังไม่มาใช่ปะ
น่าจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ อาจจะเป็นช่วงที่มันยังไม่มาเนาะ โอเคโอเคโอเค อ่ะไปต่อ
อยากอยาก
อดเลยนะอดดูเลยปื๊ด
อยากตกปลาพ่อ
อ๋อยังยังไอตัวยักษ์ใหญ่มันยังไม่มา เออมันยังไม่มา เออ
นายอยู่นู่นหรือเปล่า
ปี๊ดปี๊ด พี่ปื๊ด พ่อเจอแก๊งช็อปส้ม เห็นป่ะ <laughs> แก๊งช็อปส้มมาเต็มเลย
แกงอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่า แก๊งช็อปส้มสามเณรภาคฤดูร้อนวิ่งกันแล้วโว้ยนี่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  โอ้โห ไปแนบเลยปื๊ด <laughs> โอเคป่ะบวชไหม
บวช
<laughs> น้องปี๊ดบวชไหม
บวช
เออไปนี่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 กับพี่เขาด้วยนะเออโอเค <laughs> แก๊งช็อปส้ม
นี่มันเห็นใน
จังหวัดราช
นี่ใกล้จะถึงแล้วครับเอ
ไอ้นี่นี่หิน
ก่อน หลากไม้เป็นมนิสโตเนกลุ่มนี้
อ นี่ทางขวาก็จะเห็นนี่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 มีพี่แรดด้วยเห็นไหมอ๋อ
ความที่ในลูกกรงเหล็กก็จะเป็น
เห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เอามาทอดกินไหม
ต้นมะพร้าวทะเลหรือ
ไม่
เอ้ย
มะพร้าวต้นสาวนะครับสามสิบปี
ไป
ขวา
ที่จะมีลูกมีผล รอเก็บปีนะครับผลมะพร้าวจึงจะสุก
โอ้เต็มไปหมดเลยนู่นไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่ โอ้ อ่านี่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 แก๊งไดโนเสาร์ปี๊ดเห็นไหมโอ้ย เต็มเลยอยากดูยัง เออโอเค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 นี่นกคาสวารีปื๊ด
อ๋อไม่เห็นของจริงเลยอ่ะ
อ่า เห็นไหมเขาปลูกต้นไม้กันเนี่ย ต้นไม้วันหนึ่งวันหนึ่ง
ได้ยังไงเขาเลี้ยงหินได้ยังไง
ฮะ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงหินตัว
โอ้ยเขามีเทคนิคเขาใช้คอมพิวเตอร์ สร้างขึ้นมาเลยเนี่ยเปิดดูดิ
ในโซนส่วนนี้จะเป็นเนอร์เซอรี่นะครับสายพันธุ์ต่างๆของผลไม้ที่เราเพาะเลี้ยงไว้นะครับ
นะมันก็จะโตขึ้นทุกวัน โตขึ้นทุกวันโตขึ้นทุกวันนะ เออ
เขตนี้เป็นเขตของห้ามนะครับเราไม่
โอ้ ตัวเบลเลอร์เลย
มีอันยักษ์
โอ้
พ่อเขาจะพาเราเลี้ยว
โหเยอะมาก
ในโซน
เข้าไป
เลย
ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสับปะรดสีนะครับผม
นี่สับปะรดสีนี
ซึ่งมีมากมายหลากหลายสีสันหลากหลายสายพันธุ์นะครับผม
่ นี่ อ่าสับปะรดสีนี่เพื่อนๆนะนี่
ทั้งโชว์ใบโชว์ดอก
อนาคตอาจจะเป็น
สับปะรดสีชมพู
หา
สับปะรดสีชมพู
อ๋อสีชมพูสีแดงมีไหม เออพี่เห็นสับปะรดสีไหม เออ อาจจะเป็นไม้เศรษฐกิจใหม่ได้เนาะอืม เออ อ้าวมาแล้วเรามาถึงข้างในของสวนนงนุชใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
นี่นี่อยากเห็นเอเลนไหนไหนเอเลน
ไหนไหน อะไรคือเอเลน
ไดโนเสาร์เอเลน
ปล่อยไดโนเสาร์มีเอเลนด้วยเหรอเนี่ย
ห้ามกล้ามด้วย
ครับ
เราจะดูในโนเสาร์
<laughs> ครับไหนทางไหนครับนำเลยครับ โอ้ไดโนเสาร์ฉลามเหรอ โอ้ไดโนเสาร์ปลาฉลามเพื่อนๆโอ้โห ปิด โอ้มีไดโนเสาร์อะไรครับที่มันแปลกแปลกประหลาด
ตาย
ไหน
ตาย
เฮ้ยมีกระ
โหแล้วก็มีอะไรไม่รู้น่ะ
เออโอ้โหไดโนเสาร์หมูเหรอ เออช้าช้าปี๊ดเดี๋ยวล้ม โอ้ไดโนเสาร์กระต่ายครับ
ตาย
โอ้ย แล้วมีอะไรอีก
ตาย
เออ อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อะไร กิ้งก่า เออไดโนเสาร์หมู เหรอ อ่ะไปเราไปร่มๆกันก่อนนำไปเลย
ไปนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
เฮ้ยตรงนั้นร้อนไปตรงนี้ก่อนถึงไหนแล้วปื๊ด ปี๊ดไหนบอกเพื่อนๆนี่ตัวอะไร โอ้โห ยักษ์ใหญ่เลย
จับกระบองได้ไหมอ่ะตัวใหญ่จับกระบองเพชร
ฮะ เดี๋ยวโอ้มันมันหนามมันจะตำมือนะ เออ โอ
พ่อหิน้หินที่ใหญ่ที่สุด
หืม
ดูดิ
ไหน มีหยกปะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่มีหรอมั้ง อ่ะมาต่อมาต่อเลย มาเลยมาเลยพี่ปื๊ดมาน้องปี๊ดมานี่ตอนนี้เพื่อนๆเราเจออะไรเนี่ย ซี โอ
ที โอ พี
พีทาเลีย โอ้โห ที โอ พีทาเลีย ปี๊ดไอ้นี่มันมองหน้าหนูอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยมาดูดิตัวเนี้ย
ตัวไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหนปื๊ดไปทำหน้าโหดแข่งกับมันดิ เออ ทำหน้าโหดดิ เออเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยบอกเลยนะมันอ้าปากจะงับ
อ่ะใช่ใช่จิ้งเหลนหรือกิ้งก่าเนี่ย
เนี่ยไอ้นั่นมันอ้าปากจะงับ
เหรอ อือหือ เฮ้ยระวังเขี้ยวเขาหักเอ้ยอย่าไปจับอย่าไปเท้าเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขี้ยวหัก
เดี๋ยวนะพ่อ พ่อพ่อทำไมฟันมันหายไปอ่ะ
อ๋อมันคงหักอ่ะอย่าไปแหย่ในปากเขานะเดี๋ยวเขี้ยวกันมันหักนะ
หูหางมันยาวมาถึงนี่
ปี๊ดปี๊ดถอยออกมา
ในนี้มีน้ำ ดูดิพ่อหางมัน่ยาวมาถึงนี่
ใช ใช่
ว้าว
ไหนไหนปื๊ดเจออะไร
เจออยู่
โอ้โหนี่มันไดโนเสาร์หรือว่ามันเป็นไอเอเลี่ยนวะเนี่ย มันมีหนามตุ่มๆด้วยเหรอ
ไม่ไม่ทำไมทำไมฟันมันถึงอยู่ตรงนี้ได้อะ
เอ้ยนี่มันพวกอะไรอะคีบหลังที่มันแหลมๆป่ะ
ดูชื่อมันดิ
มันชื่ออะไรครับ
มันชื่อหนูอ่านอารี
อาริโซนาซอรัสอ๋อ
หนูหนูไม่เคยรู้จักเลย
นี่ปีดนี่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 ปีดนี่นี่
ไอ้โห ไอตัวนี้ไอตัวนี้
นี่อะไรอ่ะ ไก่ย่างเหรอไหนนะครับ
ไป
มันปีนให้ดูเลยครับ งับโอ้โหตัวอะไรเนี่ย
โอ้ไอ้นี่มันกิน
เหรอ
ไก่
ตัวนี้เหรอ
ไก่ ไปดูก่อนไก่
ไหน
ไก่ไก่โซลัส
โอ
ไก่โซลัส
้ เออ มันชื่ออะไรเนี่ย พี่ปื๊ดอ่านให้หน่อยดิ
อะไร
โมโน โลโฟซอรัสอ่า
พ่อดูอันนั้นชื่อดาน
ไหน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 
ไก่ไก่พ่อไก่ชื่อดาน ไม่ไม่พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังล้ม นี่ไก่เหรอ
พ่อดูไก่ไก่ชื่อดาน
อ่าไก่โลโซโซลัสเหรอโอ้โห
พ่อดูดิมันชื่อดาน
ดานเหรอปีดทำอะไรเขามาให้ปีน
ปีมาดูไก่เร็ว
ปีดไม่เอาเดี๋ยวมันทิ่ม
วิไก่
เขามาให้ปีนเขามาให้ปีน
ไก่
อ่ะยืนตรงนี้อ่ะได้ได้อ่ะ
เอ
แชะแชะแชะ
อ สามสี่
ปี
อ่ะแชะถ่ายรูปแล้วแชะ
แชะ
มาดูไก่
เออ
ไก่
สาม
อ่ะแชะถ่ายรูป
ไก่
โอ้โห
ตัวนิดเดียว
ตัวอะไรเนี่ยไดโนเสาร์จิ๋วอ่ะปื๊ดใช่ไหม
ใช่ นี่คือไก่
อือหือ นี่คือไก่เหรอครับ
มาดูไก่
โอ้โห อ่านี่นี่นี่ปึ๊ดน้องถ่ายรูปหนึ่งสองเพะ
พ่อ
หนึ่งสองเพะปีดมองหน่อยเพะ เพะอ่าเปิดไปถ่ายไหมครับ
พ่อพ่อพ่อรู้ไหมไก่ไก่มันเป็นมันเป็นสีทอง
เหรอ
ดูดิ
โอ
เนี่ยมันเป็น้สีทอง
ขนสีทองเหรอ อ่าอ่าอ่าปีดไปทางไหน เฮ้ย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 
น้ำคนทำงาน
เจออะไรอ่ะ
มาทำงานเขาอยู่
อ๋อพ่อก็ว่า พ่อได้กลิ่นอะไรแปลกๆอ๋ออ่ามามาไปทางไหนต่อ
อ้าย
ฮะเพื่อนเพื่อนน้องปี๊ดว่าไง ปี๊ดไปทางไหนบอกเพื่อนเพื่อนดิ โอ้โห
ข้างบนก็เดินได้นะ
มาแล้วมาแล้ว อ่า นี่ครับตอนนี้เราเดินอยู่ในสวนข้างล่างนะมาขอพ่อนั่งพักหน่อย โอเคโอเคโอเคตามดูตามชมกันต่อนะครับ อ้าว มาต่อมาตอนนี้น้องปี๊ดพามาไหนเนี่ย เฮ้ย นี่แก๊งไอ้เข้นี่นะ
วายไม่ใช่กิ้งก่า
โอ้ ยใช่เหรอ
นี่อ๋อนี่
นี่ตัวอะไรพี่ปื๊ด
จระเข้
มันหมู
ไดโนเสาร์พันจระเข
มันมัน มั้นหมูป่าหรือมันไอ้เข้เนี่ย
ไดโนเสาร์พันจระเข
พ่อพ่อ้พ่อเห็นเขียวข้างพ่อเห็นตรงนี้ไหม
เออทำไม
ปิดหลบปิดหลบหน่อย
เออเขี้ยวอย่างกับหมูป่าเออ
พ่อเห็นอันนี้ใช่ไหมพ่อมาดูข้างนี้
เออ
พ่อมาดูข้างนี้
อ้าวเขี้ยวแตกแล้ว
พ่อเจ็บอะไรอ่ะ
ฮะ นี่ไงเสียงอะไรเพื่อน
วันไหนอ่ะ
เสียงไดโนเสาร์ร้อง
ๆเจอไหมเจอไหมเสียงอะไร
เสียงไดโนเสาร์ร้อง
ไหนเฮ้ย ใครร้อง นั่นไงแล้ว
พี่ตกใจเสียงไดโนเสาร์ร้อง
อ่า นั่นไงมาทั้งคันเลยนะเห็นเปล่า ใช่เปล่า โอ้ยเจออีกแล้วแก๊งอะไร เอ้ยช็อปส้มช็อปส้ม
ตอบลงมาแล้ว
เจอ ช็อปส้มมาอีกแล้วตกปลาเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ป่ะตะกี้ตกปลาอยู่เปล่า เออ
ตอบลงมาแล้ว
ช็อปส้มมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยขำ
ตะกี้ตกปลาอยู่ใช่ไหม
เป็นไงร้อน
เออ bye bye ช็อปส้ม
ตอบลงมาแล้ว
เออ bye bye ช็อปส้ม <laughs> เออน้องปีสนใจช็อปส้มหน้าดูเลยเนี่ย อ่าอ่าไปต่อไปต่อ ทางไหนดีทางไหนดี ดูทางด้วยดูทางด้วยนะ
ขึ้นรถเหรอ
ไม่รู้เลยเฮ้ย เดินเดินให้ช่ำก่อนเดินให้ช่ำก่อน อืม แล้วมันไปทางไหนได้อีกเนี่ย
หมดแล้วล่ะตรงเนี้ย
เออ เออ ว้าว อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ
นั่งคิดก่อนเอาไงดี
ตามดูตามชมกันต่อครับแผนที่แผนที่พี่ปื้ดดูแผนที่
ตัวเนี้ยพ่อแม่จำได้สมัยนั้น่มายังไม่เสร็จ
นี ใช่กำลังสร้างอยู่ครับ
มันมี มันมี มันมีน้ำน้ำอะไร
มีน้ำยาด้วยใช่ใช่
เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะไปขึ้นบันไดข้างบนน่ะพ่อบันไดหนู
อ่าไป
ไม่ไม่คือมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ อ่าไปไปไปเดี๋ยวขึ้นบันไดกัน อ่าไปตามแม่แม่พาไปนี้ เออ
โอ๊ยปีดปีดยักษ์ใหญ่
โอ้โห
อ๋อ
อะไรเนี่ย นี่มันไดโนเสาร์แฟนซีหรือไงเนี่ยฮะ
โซลาท็อปลูก
โหสีสัน ทำไมมัน
อันนี้ลูกมันอันนี้แม่มัน
ทำไมสีสันมันอลังการอย่างนี้ ปีอย่าข้ามไปนะ
ไปหน่อยได้ไหม
ตกน้ำเลยนะ
แม่จะเข้ามาฝั่ง
ทำไม่ได้ยังไม่ให้
อย่าข้ามอย่าข้ามอย่าลงอย่าลง โอ้โหนี่นี่นี่ปิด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 ลองแหงนมองหน้าข้างบน
ไข่อ๋อนี่เขามีไข่ไข่ไดโนเสาร์เอาไป
ปิดมองหน้าข้างบน
ข้ามไปถ่ายไข่ไดโนเสาร์ได้ครับ
ใช่เหรอ
ได้ เขาทำให้ที่ข้ามแล้วเราจะไปกันได้
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
เขาไม่ได้ให้ข้ามไปมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
แม่นี่มั่ว
พี่ปืนมาป้า
โอ้โหเด็กก็กิ้งอ่ะหางาน
อ่ะปิดเข้ามาเอาขึ้นไปกับเขาเปล่า
โอ้โห หางาน
เอาแหละแบบปิดเข้าไปปิดรอปิดรอพี่ปืนก่อน
ใช่เหรอเขาให้ข้ามอ่า เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวกิ้งเขาไม่ให้ข้ามนะ เออ โอ้โหนั่นตัวอะไรข้างบนน่ะปีเอ้ย อืมถ่ายไม่เห็นเลย อ่ะเรา
อ่ะเด็กๆถ่ายไข่ไดโนเสาร์ปื๊ดเข้ามาถ่ายดิ
ฮะ
ปิ๊ดเข้ามาก่อนปิ๊ดรอพี่ปื๊ดก่อน
โอเคโอเคโอเค
อ่ะปิ๊ดเข้ามาลูก
ระวังกิ้งนะ
อ้าวอ่ะมองหน้ามองพ่อลูก
อ่าและแล้วอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค ข้างบนข้างบนเลยโอ้โห
มาได้รีบ
เอ้ยมีแก๊งสอบส้มมาทางนี้อีกแล้วเหรอนี่นี่นี่มีตัวไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ไหน
อันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ทำไมตัวมันยักษ์ใหญ่เนี่ยปลาพยูนใช่ไหม โอ้โหปิด
อ้วน
ไหวไหม ไหวไหมปิด
บ่อย
มีใครจะกินน้ำไหมครับ
โอ้โห อืมยักษ์ใหญ่มากเลยอ่ะ
น้ำก่อนลูกลมๆพ่อยืนลมๆซบน้ำก่อน
โอ้โห
มีตัวไหนโหดๆบ้างไหม
ฮะอ่าอ่าหยุดกินน้ำก่อนนะเติมพลังก่อนพี่ปื๊ด
ปื๊ดปื๊ดถอยมาลูกมามากินน้ำก่อน้
โอ ไหวไหมไหวไหม อ่า
ปื๊ด